สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันทึกเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในการดูดวงนะคะ ส่วนตัวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นแพ็กเกจการดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถามนะคะ ปกติค่าครูจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ พิเศษมากๆ เฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะ ค่าครูลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือลดไป หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบกับไมค์นะคะ ก็ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ ก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่า ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว สิบ ใบนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่ ห้าถ้วย และใบที่สามเป็นไพ่สองดาบนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุ ดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณน่าจะ พยายามไล่ตามใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า ไพ่ห้าเหรียญนะคะ คนคนนั้นที่คุณไล่ตามเขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะ อืม เนาะ อาจจะเป็น คนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า อาจ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคบอยู่เนาะ แล้วก็ ตัดสินใจนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวเขา ไม่ ไม่ใช่ตัวเราตัดสินใจนะ ตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่ ที่ตัดสินใจเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับเรานะคะ แต่ แต่ว่าเราอะรักเขามากนะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ อืม มีเขาเรียกว่าอยากยังคิดถึงเขาอยู่ พยายามไล่ตาม พยายามแบบว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้เขาหันกลับมามองเรานั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือนกับตัวเราเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา ถ้าหากว่าใครที่เขาเรียกว่ามีความผิดหวังเสียใจในเรื่องราวของความรักก็ยังคง move on ไม่ได้นะคะ ไพ่สองดาบนะคะ ก็คือเริ่มต้นใหม่ไม่ได้สักทีนะคะ ยังติดห่วงติดบ่วง ยังยังลืมคนนี้ไม่ได้ แล้วก็ยังอยากที่จะได้คนคนนี้กลับมาอยู่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็พร้อมที่จะไล่ตามเขานะคะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่าอะไร ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขาคอย support คอยดูแลเอาใจใส่ทั้งๆที่ตัวเขาไม่ได้สนใจเราเลยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ happy ดีอยู่แล้วก็สามารถ skip ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำหน้าไพ่นี้ไปคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามตรงนี้มันคือดวงโดยรวมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Empress นะคะ ใบที่สองเป็นไพ่สิบ ไม้เท้า และใบที่สามเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์นะ คุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนู หรืออาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ อืมคุยกับใครก็ได้เนาะไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมษลัคนาเมษก็ยังคงทำงานหนักในความสัมพันธ์อยู่ ยังเขาเรียกว่าอะไรอะยังมองว่าคนคนนี้ที่คุณตามเขาอะเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดที่ตัวคุณอะ จะได้จะมีได้แล้วณตอนนี้อะไรประมาณนี้เป็นคุณมองเขาในแง่ดีมากๆนะคะ คุณมองเขาว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้ชายที่ดี เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกอะไรประมาณนี้ คือคุณยกย่อง คุณให้เกียรติ อืม แล้วก็คุณคือตัวคุณลึกๆในใจค่ะ เลือกแล้วว่ายังไงก็เป็นคนคนนี้ ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ Temperance นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับตลอดเวลา เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้สม่ำเสมอ มีแต่ตัวเราคนเดียวนะคะ ไพ่สิบไม้เท้านะ มีแต่ตัวเราคนเดียวที่พยายามผลักดัน พยายามทำงานอย่างหนักในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าต่อ ตัวเขาไม่ได้ทำอะไร นั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยสนใจคุณซะด้วยซ้ำไปนะคะ ก็มีตัวคุณคนเดียวเนาะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษที่พยายามนะคะ จะให้ความสัมพันธ์นี้มันมันไปได้ ต่ออะไรประมาณนี้ค่ะนะ อืม ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ จากในอดีตที่ผ่านมาก็เหนื่อยอยู่แล้วนะคะ ในในปัจจุบันรวมถึงเดือนสิงหาคมนี้ก็ยังคงต้องเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Strength นะคะ อืม ใบนี้ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยไม่ไม่แพ้กับสิบ เหนื่อยไม่แพ้กับสิบไม้เท้าเลยนะคะ ใบที่สอง Devil ค่ะ ตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นคนคนนี้เนาะ ใบที่สามเป็นไพ่เก้าดาบค่ะ อืม ยังคงมีความเครียดในความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ราศีมังกร ลัคนามังกร อ่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ มีความแตกต่างกับคุณทั้งด้านอาอายุภาษาศาสนาวัฒนธรรม หรืออาจจะมีความแตกต่างทางด้าน เขาเรียกว่านิสัยใจคอก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าเอาคำของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตัวคุณยังคงต้องเหนื่อยต่อไปนะคะ เหมือนกับ ตัวคุณต้องคอยประคับประคองอะค่ะ อืม ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ คือการที่เราประคับประคองความสัมพันธ์ เราก็เครียดนะ ไม่ใช่ไม่เครียดนะคะ ทั้งเครียดทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ แต่ แต่เหมือนกับ เรา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกติดยึดติดผูกมัดผูกพันมากๆนะคะ บางคนอาจจะคบกันมาแบบว่า เจ็ดแปด ปีอะไรอย่างเงี้ย ทำให้มันตัดกันไม่ขาดสักทีเนาะ แล้วก็ เหมือนกับการเลือกที่จะอยู่ต่อไปอะค่ะ มันง่ายกว่า ที่จะให้ให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษต้องตัดใจจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยแบบมันมันมีความผูกพัน มีความดึงดูด มัน มันยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นคนคนนี้อะไรประมาณนี้ เออ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ เอา เอาคำก็ยังคงต้องเหนื่อยต่อไป ยังคงตัดกันและกันออกไปจากชีวิตไม่ได้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเอาคำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เอาอ่าขอโทษค่ะ คำแนะนำไม่เปิดให้หนึ่งใบได้เป็นไพ่เก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญใบนี้นะคะ เข้ามาบอกว่า อืม อยากจะให้ตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะรักตัวเองนะคะ มองเห็นคุณค่าของตัวเองเนาะ การบางครั้งบางทีอ่ะเราหยุดพักบ้างก็ได้ พักในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ไม่ได้บอกว่าจะให้เลิกเลยเลิกขาด แต่ว่าพักในเรื่องราวของความรัก แล้วก็หันกลับมาดูแลตัวเองบ้างนะคะ การที่ตัวคุณดูแลคนอื่น สนใจแต่คนอื่นนะคะ สนใจแต่ ที่จะ เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจ ผลักดันความสัมพันธ์ พยายามให้มันดีนู่นนี่นั่น เพื่อให้เขา เพื่อให้เขาอยู่กับเราอะค่ะ อืม คุณลองพักตรงนั้นก่อน ถ้าหากว่ามันเหนื่อยก็พักก่อน หันกลับมาดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้สวย ทำตัวเองให้หล่อ ทำตัวเองให้ดูดีนะคะ ไปในที่ที่อยากไป ทำในสิ่งที่อยากทำบ้างนะคะ หมายถึงว่า หัดหาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำบ้าง อย่างน้อยๆนะคะ เราจะได้เห็นคุณค่าในตัวเองบ้าง ไม่เขาเรียกว่าอะไร วันละหนึ่งองศา เปลี่ยนแปลงตัวเองวันละหนึ่งองศาก็ยังดีนะคะ บางครั้งบางทีถ้าหากว่าเราเริ่มที่จะทำเพื่อตัวเองณวันนี้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ หมายมองว่าในอนาคตตัวคุณก็จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวคุณจะรู้แหละว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ คำแนะนำนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ